สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนพฤศจิกายนของปี 2566 นี้ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เราไปทำความรู้จักกันกับชาวราศีมังกรกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีมังกรนั้น ถือเป็นราศีแม่ธาตุดินนะคะ และยังมีดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสุขุมคัมภีรภาพเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมังกรนั้น มักจะมีบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูมีความภูมิฐานน่าเชื่อถือ บางคนก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่จนแก่เกินอายุจริงเลยค่ะ อีกทั้งยังมีความสุขุมรอบคอบ เป็นคนเจ้าระเบียบ ทำอะไรก็มักจะมีแบบแผนนะคะ ทำอะไรมักจะมีหลักมีการ มักมีแผนหลักและแผนรองรองรับอยู่เสมอค่ะ ถ้าให้นำเสนออะไรที่เป็นข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็จะมาเป็น paper หรือ Presentation ที่เป๊ะมากเลยค่ะ อีกทั้งชาวราศีมังกรก็จะมีความระมัดระวังตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆค่ะ อีกทั้งยังมีความประหยัดมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบเก่ง ดังนั้นชาวราศีมังกรก็มักจะเป็นนักบุกเบิก นักลงทุน นักคิด นักวางแผน นักบริหาร อีกทั้งยังมีความอดทนสูงอีกด้วยค่ะ เรียกว่าทั้งอึดทั้งทนเลยก็ว่าได้ แล้วเวลาทำอะไรเนี่ย ก็มักจะทำแบบจริงจังค่ะ ไม่ค่อยมีโลเลหล่อแหละกับใครเขานะคะ เป็นคนยึดมั่นถือมั่น มีทิฐิมานะ แล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองสูงอีกด้วยนะคะ มีความเป็นพวกอนุรักษ์นิยมในตัวเอง ชอบขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม เรียกว่าอะไรที่โบราณโบราณชาวราศีมังกรจะชอบค่ะ เป็นคนไม่ชอบอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ เรียกว่าชอบอะไรแบบเดิมๆมากกว่า เมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างไร ปัจจุบันก็มักจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ากวนเพื่อนชวนนัด meeting กันนะคะ และถ้าเราไปขอไอเดียร้านอาหารจากคนราศีมังกรเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็มักจะแนะนำร้านที่มี story ในอดีตของก๊วนเพื่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านที่เคยไปนั่งหรือไม่ก็เป็นร้านที่เคยกินตั้งแต่สมัยมัธยมเป็นต้นค่ะ ทีนี้สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ อาจารย์กบจะเน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และถ้าเรามองแบบโดยรวมนะคะ ถือว่าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกร เริ่มเดินโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเลยค่ะ เรียกว่าเดินหน้าดั่งพลังที่ติดเทอร์โบเลยนะคะ ดังนั้นวิถีชีวิตโดยรวมในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรจึงมีแนวโน้มว่าท่านจะหยิบจับทำสิ่งใดเนี่ยก็สุขสำเร็จสมความปรารถนาค่ะ และท่านที่ติดติดขัดขัดมาก่อนหน้านี้นะคะ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงฟ้าเปิดของชาวราศีมังกรเลยค่ะ สำหรับด้านการงานนะคะ ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน อีกทั้งยังเป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของท่านอีกด้วยนะคะ เดินโคจรในเรือนสุภะค่ะ ซึ่งเรือนสุภะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความสุขความสำเร็จ จึงมีแนวโน้มว่าการงานของชาวราศีมังกรนั้น ก็จะมีความสุขสำเร็จสมความปรารถนาของท่านค่ะ โดยในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะ ถือว่าการงานของท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการฉกฉวยผลประโยชน์ รวมถึงการแข่งขัน หรือว่าการเข้าประมูลงานค่ะ และในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ ถือว่าดาวการงานของท่านนั้นจะโดดเด่นในเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะ หากท่านต้องเข้าพบลูกค้านะคะ หรือว่าท่านต้องเข้าสัมภาษณ์งานในช่วงดังกล่าวนี้ค่ะ ท่านควรจะดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้ดูดีดูภูมิฐานนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้คำพูดนั้น ก็ให้ท่านเน้นใช้โทนเสียงต่ำๆนะคะ เช่นใช้โทนเสียงแบบอาฉีเสียงหล่อที่เป็นดาราตลกนั่นแหละค่ะ สิ่งนี้จะช่วยเสริมความสำเร็จในด้านการงานของท่านให้มีมากขึ้นนะคะ และในวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ท่านมีเกณฑ์เดินทางเพราะเรื่องงานนะคะ หรือว่าอาจจะต้องเข้าอบรมสัมมนานอกสถานที่ค่ะ และถ้าจะเสริมความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ แนะนำให้ท่านเสริมด้วยมุกตลกค่ะ หรือว่าแสดงความขี้เล่นเป็นกันเองกับผู้ร่วมงาน กับลูกน้อง หรือว่ากับลูกค้านะคะ ก็จะช่วยเสริมการงานของท่านให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะสำหรับข้อควรระวังนั้นจากอิทธิพลของดาวศุกร์ค่ะ ที่เดินโคจรในตำแหน่งนิจนะคะ ซึ่งดาวศุกร์นั้นก็เป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานของท่านรวมถึงบุตรบริวารแล้วก็ลูกน้องนะคะ ดาวที่ได้ตำแหน่งนิจเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ถือเป็นตำแหน่งที่ต่ำต้อยถอยวาสนานะคะ ดังนั้นสำหรับชาวราศีมังกรนั้น อาจารย์กบแนะนำว่าอาจจะต้องมีการปรับวิธีในการทำงานสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับสถานการณ์ของดวงดาวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากท่านอยู่ในตำแหน่งเจ้าของกิจการ หรือว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชา หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ในช่วงนี้ท่านอาจจะลดการใช้พระเดชลงค่ะ แล้วเสริมด้วยพระคุณเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยให้การงานของท่านนั้นสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบริวารลูกน้องของท่านทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย หรือว่ามีเหงื่อไหลใครย้อยนะคะ หรือว่ากำลังเข้าโหมดความตึงเครียดจากการประชุม ท่านอาจจะเข้าไปพูดคุย แล้วก็แสดงความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะคะ หรือว่าจะซื้อเครื่องดื่ม หรือว่าซื้อขนม หรือว่าซื้ออาหารเลี้ยงดูปูเสือพวกเขาสักหน่อยค่ะ เพื่อแสดงความมีน้ำใจ แล้วก็ช่วยให้การงานของท่านสำเร็จลุล่วงไปได้เป็นอย่างดีค่ะและหากท่านอยู่ในตำแหน่งลูกน้องนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ท่านอาจจะต้องทำตัวตามน้ำนะคะ แล้วก็รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา มีความโอนอ่อนผ่อนปรนต่อสถานการณ์ต่างๆ ต่อหัวหน้างาน ต่อลูกค้า ต่อเพื่อนร่วมงาน หรือกับบุคคลที่ท่านร่วมงานด้วย ก็จะช่วยให้การงานของท่านสำเร็จราบรื่นได้ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ หากเรามองโดยภาพรวมค่ะนับจากนี้ไปเป็นเวลาโดยประมาณ1 ปีครึ่งนะคะ พระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่าน เดินโคจรในตำแหน่งที่เป็น3กับลัคนาราศีเกิดค่ะ ซึ่งครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า ราหูเป็น3พระภูบาล ให้สถานยศเงินทอง จึงส่งผลให้โดยภาพรวม นับจากนี้ไปโดยประมาณ1 ปีครึ่งนะคะ ท่านจะโฟกัสไว้กับเรื่องการหาเงินเป็นหลักเลยละค่ะแล้วก็จะหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำอีกด้วยนะคะ และถ้าจะพูดให้ดูโอเวอร์ขึ้นสักหน่อย ก็ต้องบอกว่าเงินจะเข้ามือแบบรัวๆเลยค่ะ อีกทั้งยังมีโอกาสขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้อีกด้วยนะคะ และถ้าเรามองเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ถือว่าพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะคะ เดินโคจรในตำแหน่งที่ได้วรโคตมะนวางค่ะ ซึ่งตำแหน่งวรโคตมะนวางนั้นนะคะถือว่าเป็นนวางอันประเสริฐค่ะ โดยเดินในลักษณะแบบนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ และยังเดินยาวไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งวรโคตมะนวางนั้น นอกจากจะเป็นนวางอันประเสริฐแล้วนะคะ ก็ยังหมายถึงความแข็งแกร่งอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ในเรื่องเงินทองของท่านนั้น ดีงามเป็นพิเศษเลยนะคะ เรียกว่ามีเงินเข้ารัวๆค่ะท่านจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ และสำหรับท่านที่เงินทองติดขัดมาในช่วงก่อนหน้านี้ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ถือว่าท่านฟื้นตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรจอและปีนักษัตรกุลนะคะ ท่านมีแนวโน้มที่จะได้เงินก้อนใหญ่มากกว่าชาวราศีมังกรท่านอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ได้เงินโบนัสพิเศษนะคะ หรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่น หรืออาจจะได้เงินปันผลนะคะ หรือว่าอาจจะได้เงินจากการให้โดยเสน่หาค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะมีลูกหนี้นำเงินมาใช้คืนเป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ถือว่าโชคลาภของท่านนั้นค่อนข้างจะโดดเด่นจากเรื่องงานนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของลาภฟุกเลยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะลงทุนน้อยแล้วก็ได้เงินมากค่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค หรือว่าชื่นชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆนะคะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นลาภก้อนโตๆค่ะ โดยเคล็ดในการเสี่ยงโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ให้เน้นที่เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถยนต์ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนมีคู่ ถือว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักของท่านค่อนข้างจะมีความแปรปรวนไปจากเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากที่เคยใกล้ชิดผูกพันหรือว่าพูดคุยหยอกล้อสนิทสนมกัน ในช่วงนี้ค่ะ ท่านอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการงานนะคะ หรือว่ามีภาระอื่นๆเข้ามาทำให้ท่านไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับคนรักสักเท่าไหร่ค่ะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ อาจหมายถึงความเซนซิทีฟทางอารมณ์ค่ะ เช่นเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่ารู้สึกว่าคนรักพูดแรงจนเกินไป หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการที่ท่านรู้สึกว่าคนรักไม่เข้าใจในตัวของท่านค่ะ อีกทั้งในช่วงปลายเดือนค่ะ ท่านและคนรักก็มีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากกันแบบชั่วคราวอีกด้วยนะคะ เช่นตัวท่านหรือว่าคนรักเนี่ยอาจจะต้องไปค้างอ้างแรมที่ต่างจังหวัด หรือมีการเดินทางไปยังต่างประเทศเป็นต้นค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านมีเกณฑ์จะพบเจอบุคคลที่ต่างวัยกว่ามากๆค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ทั้งสูงวัยกว่า แล้วก็อ่อนวัยกว่านะคะ หรืออาจจะเจอกับบุคคลที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าต่างภูมิภาค หรือต่างวัฒนธรรมกับตัวท่านนะคะ และบุคคลดังกล่าวนี้มีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านตื่นตาตื่นใจกับการได้มีโอกาสพูดคุยหรือว่าพบปะกันค่ะ และถ้าหากมีเคมีที่เข้ากันได้ดีนะคะ ท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ท่านควรระวังเหตุจากความประมาทซุ่มซ่ามนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าเลือดตกยางออกค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีมังกรที่เกิดในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมของปี 2517 จนถึงเดือนตุลาคมของปี 2524 นะคะ ท่านอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจจะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวมากกว่าชาวราศีมังกรท่านอื่นค่ะ เนื่องจากท่านที่เกิดในช่วงตุลาคมของปี 2517 จนถึงเดือนตุลาคมของปี 2524 นะคะ ท่านจะมีดาวมฤตยูตั้งรับอยู่ในพื้นดวงกำเนิดค่ะ และเมื่อดาวอังคารเดินจรทับดาวมฤตยูเดิมนะคะ เรียกว่าเดินจรในมุมตั้งฉากกับดวงชะตาค่ะ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีเหตุให้เกิดการเลือดตกยางออกหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ ดังนั้นท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอันตรายนะคะ เช่นอาจจะทำงานที่ต้องปีนป่ายขึ้นที่สูง ทำงานกับเครื่องจักรอุตสาหกรรม หรือว่าทำงานกับของที่มีความร้อนหรือว่าแหลมคมนะคะ ท่านอาจจะต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ